เพื่อนเพื่อนสวัสดีจ้า วันนี้มาเฝ้าทุเรียนค่ะ <laughs> เพราะว่าโตเยอะแล้ว แต่ก็ โอ๊ยหมวกก็ร่วงอีกแล้วเพื่อนเพื่อนโอ้ย แต่ก็เขาเรียกว่ายังไงเพื่อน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 ท่านไหนที่มาชมคลิปแม่ติ๊กนะ แล้วก็รู้วิธีการที่ว่า <laughs> จะทำยังไง ไม่ให้ กระรอก มากระรอกมา กระรอกมากินทุเรียนนะเพื่อนๆบอกด้วยเด้อเพื่อนๆ กระรอกกินทุกวันเลยร่วงวันหนึ่ง3 ลูก4 ลูกทุกวัน <laughs> แต่ว่าแม่ติ๊กก็ไม่เคยทำคลิปนะเพื่อนๆไม่เคยทำคลิปหรอก เวลา กินทุเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยนะทำกับข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไม่เคยทำหรอก ก็เราก็รู้ว่า หนึ่งเขาชอบกับเขาไม่ชอบ เราก็ไม่เหมือนเราอยู่คนเดียวที่กรุงเทพเราอยู่คนเดียวที่กรุงเทพโอ้ ทำกับข้าวก็ ลงคลิป ทำกับข้าวก็ลงคลิป ทำกับข้าวก็ลงคลิป แล้วก็ อะไรนะ กินข้าวก็ลงคลิป โอ้เหนื่อย วันนี้เหนื่อยแล้ว เดินจะไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ ยังไม่ถึง120วันค่ะ วันที่13ก็ครบ120วัน <sighs> ยากกระรกเดินก็เหนื่อย เหนื่อยแล้วเพื่อนๆ แต่ก็เดี๋ยวจะไปช่วยแกะยางเขาแหละ จะได้เสร็จไวๆ 4 คน จะได้เสร็จไวๆ จะได้กลับบ้าน เหนื่อยละ ตอนนี้ แต่น้องเขยเขาก็มาเฝ้าอยู่ค่ะ เขามานอนเฝ้ากลางคืน กลางวันเขาไม่ได้มาค่ะ แต่ทางนี้ปีแรกนะ ดูเปลือกเขาก็ไม่หนานะ เปลือกเขาก็ไม่หนา ยังว่าเลย มีอยู่สวนคนหนึ่งนะ เขาบอกเลย เขาบอกว่า โอ้ย ใครมากำจัดกระรอกให้เขาหน่อย เขาจะให้ตัวละ 500 เขาว่า เออ ก็สวนทุเรียนนี่แหละ นี่เขาก็เจาะทุกวันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้น เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นเผื่อเขาเจาะ เพราะว่าเก็บไปทุกวันแหละ โอ้ย เก็บไปทุกวัน เหนื่อย วันหนึ่งวันหนึ่งนี่นะเพื่อนๆ เช้ามืดตื่นขึ้นมาประมาณตี 1 ก็เข้าบ้านเพื่อนนะ อย่างเมื่อวานนะ ไปทำธุระในเมือง ไปทำธุระให้เถ้าแก่ ไปทำธุระในเมืองเนาะ เมื่อวานเนาะ ไปทำธุระให้เขา ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเลย มาลงตอนกลางคืน แบบ ทีนี้ก็เลยไปเดินเกษตรแฟร์แล้วทีนี้ พอทำธุระเสร็จ น้องสาวแหละพาไป แม่ติ๊กเคยตกตรงนี้แหละ ตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำที่จับอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูทุเรียนฝั่งโน้นก่อน เผื่อร่วง เผื่อกระรอกมันกัดร่วง ก็ได้เก็บไปผ่ากินเอง ก็ได้กินทุกวันแหละเพื่อนๆ โอ้ นะ วันก่อนก็ตรงนี้แหละสามลูกนะ กระรอกมันก็กินก่อน เดี๋ยวดูก่อน ต้องหาก่อน โอ้ย ไม่หาไม่ได้ เอ๊ะ รก รกนะเพื่อนๆ รกมาก โน่นกล้วย กล้วยก็เครือใหญ่แล้ว เห็นมาตอนนั้นที่แม่ติ๊กมานะ ยังไม่รกเท่านี้เลยเพื่อนๆ เนี่ย กล้วยก็แก่มากแล้วนะ โอ้ย ดูสิ กล้วยแก่มากแล้ว ทำไมไม่มาตัดเนี่ย เออ เนี่ย กล้วยก็แก่เยอะแล้ว เขาก็ไม่ได้เดินมาดูเนาะ แก่จัดแล้วอันนั้น เดี๋ยวต้องบอกแล้วให้มาตัดกล้วยไป งานเขาก็ล้นมือ ดูหญ้าสิเพื่อนๆ น้ำ อันนี้ยังอ่อนอยู่ แต่ทุเรียนก็สวยไวอยู่ แตกแล้ว แตกเยอะแล้ว โอ้ น่า นั่น กล้วยคอหักแล้ว แค่นี้ล่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า โน่น <laughs> เขามานอนเฝ้าทุเรียน เพื่อนๆ จ้า แค่นี้เด้อ กราบขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจจ้า เดี๋ยวแม่ติ๊กจะโทรบอกให้เขามาตัดกล้วยก่อน บ๊ายบาย